อืม สวยเชียว
สวัสดีค่ะ ทำอาหารกินเองช่วงโควิด สิบเก้า นี้นะคะ วันนี้ครูเล็กขอเสนอเมนูหน่อไม้ผัดพริกแกงค่ะ รสชาติเด็ดมาก เรามีพริกแกงอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยจะเติมพริกกับกระเทียมลงไปให้เพิ่มความอร่อยเผ็ดมากขึ้นค่ะ เราจะตำพริกกับกระเทียมแค่พอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องตำละเอียดค่ะ ส่วนของพริกแกงนะคะ เดี๋ยวคุณเล็กจะใส่ไว้พร้อมกับสูตรข้างล่างคลิปนี้นะคะ ไปดูนะคะ เตรียมพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นพริกกันค่ะ หั่นพอหยาบๆนะคะ เพราะว่าเราจะทำให้เขาสวยขึ้น เพิ่มสีสันให้กับอาหารของเรานะคะ แล้วก็ได้รสชาติเผ็ดด้วยค่ะ
อืมทำเป็นครัวกากๆ
หน่อไม้ผัดพริกแกงของเราวันนี้นะคะ คุณเล็กจะทำให้เป็นอาหารคลีนเนาะ ดูว่าเราอยู่บ้านแล้วเราจะกินนู่นกินนี่กันเยอะมากใช่ไหมคะ เราทำให้เรามีน้ำหนักมากขึ้น วันนี้คุณเล็กก็เลย ทำอาหารคลีนให้เพื่อนๆดูนะคะ ไก่นี้ก็จะมีหนังนิดหน่อยนะคะ ให้ติดมาบ้างเนาะ แค่นี้ค่ะ เตรียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปผัดกันนะคะ พริก พริกแกงอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็คุณเล็กก็ตำพริกกับ กระเทียมใส่ลงไปด้วย อันนี้ค่ะ
อืมหอมละหอมละ
เราใส่น้ำมันลงไปแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผัดพอพริกแกงหอมค่ะ เราก็ใส่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ
สุด ต้องต้องละ
พอเรารู้สึกว่า
ต้อง
ผัดเราจะแห้งนะคะ เราเติมน้ำสต๊อกลงไปได้เลยนะคะ เป็นน้ำสต๊อกผักก็ได้ค่ะ หรือน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ เติมลงไปสักสองช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำสต๊อก
แล้วเราก็ผัดต่อนะคะ พอไก่เริ่มสุกเราก็จะเติมหน่อไม้ลงไปเลยค่ะ เราปรุงรสด้วยน้ำปลาหอยเป๋าฮื้อนะคะ แล้วก็น้ำตาลจากหญ้าหวานสเตเวียค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ เราก็จะผัดแบบนี้ค่ะ ไปทีนี้ตอนนี้เขาเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกค่ะ แล้วก็เม็ดพริกไทยรวมทั้งใบมะกรูดด้วยนะคะ เครื่องปรุงรสของเราค่ะ ใส่แล้วก็ผัดต่อค่ะ แห้งดีแล้วเราก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ตักใส่จานให้สวยเลย
อืมสวยเชียว
แค่นี้นะคะ เราก็จะได้อาหารคลีนจานหนึ่งไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ได้อย่างไม่รู้สึกผิดแล้วค่ะ เพราะว่าในนี้นะคะ คุณเล็กใส่ไก่ไปสองร้อย สองร้อยกรัมเนี่ย สองร้อยกรัมก็เพิ่งจะ สองร้อยสี่สิบ แคลเองนะคะนี่ก็ประมาณ
หน่อไม้
ร้อยกรัม ร้อยกรัมก็เพิ่งจะยี่สิบเจ็ดแคลค่ะ ถ้าเรา รวมกับข้าวสวย ข้าวสวยอีกหนึ่งจาน จานเล็กๆนะคะ เราก็อีกตีไปร้อยแคลเนี่ย เราก็กินกันสี่คน จานหนึ่งกินสี่คนเนี่ย สรุปแล้วนะคะ ประมาณสองร้อยแคลต่อหนึ่งจานเองค่ะ ถ้าเราอยากได้โปรตีนเพิ่มเนี่ย เราก็ไป เพิ่มไข่ต้มไปอีก แปดสิบ แปดสิบ แคล แค่นี้เองเราได้สองร้อยแปดสิบ แคลต่อหนึ่งจานแล้วค่ะ แต่ถ้าเราไปสั่งราดหน้าจานหนึ่งนะคะ ปาเข้าไป สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย แคลแล้วค่ะ โอ้ ไม่ไหวเนาะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ทานคลีนก็ สามารถทำอาหารที่รสจัดทานได้อร่อยถูกใจเราได้เหมือนกันนะคะ พรุ่งนี้จะมีอะไรมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามคุณเล็กไว้ก่อนเนาะ วันนี้คุณเล็กไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ